ท่านประธานกรรมการมูลนิธิสัมมาชีพ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม ท่านเกรียงไกร ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ผมเกษียณอายุตัวเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้ ออกไปในงานสังคมสักเท่าไหร่ แต่วันนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องมานะครับ ประการแรกมาเพื่อ แสดงความยินดีกับ มูลนิธิสัมมาชีพ เนื่องในโอกาสครบรอบ 15 ปี ไม่ง่ายนัก ที่เราจะหามูลนิธิที่ มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำงานให้สังคม อย่างเด็ดเดี่ยวนะครับตลอดเวลา 15 ปี ตามที่ท่านอาจารย์หมอประเวศท่านประสงค์ ประการที่สองคือมาเพื่อ แสดงความยินดี กับท่านเกรียงไกรท่านประธานสภาอุตสาหกรรม เนื่องในโอกาสที่ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคล ต้นแบบนะครับบุคคลสัมมาชีพ ซึ่ง คำว่าสัมมาชีพเนี่ยความหมายมันลึกซึ้ง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องร่ำรวย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นนักธุรกิจที่ดีเด่น แต่หมายความว่าคุณต้องเป็นคนที่ดี สังคมยอมรับ และทำงานเพื่อส่วนรวม ตอนที่คณะกรรมการคัดเลือก เขามาบอกผมบอกว่า ปีนี้เนี่ย คู่แข่งมีเยอะ มหาเศรษฐีก็หลายคน ผมก็เรียนเขาบอกว่าในสายตาของผมเนี่ย คนที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้เนี่ย คือท่านเกรียงไกร เพราะว่า ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นท่านมุ่งมั่น ที่จะช่วยพัฒนาภาคเอกชนให้แข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตัวเล็กๆ SME ทั้งหลาย เมื่อสักครู่นี้ผมนั่งฟังท่าน ด้วยความชื่นชมนะครับ แล้วมันก็ทำให้ในจิตใจเรานั้น มีความหวังขึ้นมา ผมอยากจะเรียนท่านว่า ท่านเหมาะสมที่สุดแล้ว และไม่เพียงแต่ เหมาะสมเท่านั้น ท่านยังมาได้ ถูกเวลา เวลาที่บทบาทของท่านในปีต่อไปเนี่ย จะเป็นบทบาทที่สำคัญ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านก็ลองติดตามดูนะครับ ตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมาในยุคต้มยำกุ้ง จนถึงขณะนี้เนี่ย ไม่มีช่วงเวลาใดนะครับ ที่ผู้คนจะยากลำบากเท่านี้ และมันก็ไม่ได้ส่อวี่แววว่า จะดีขึ้น แต่อย่างใด เราไม่โทษใครทั้งสิ้น แต่เราต้องพูดความจริง ให้เป็นที่ประจักษ์ ขณะนี้ ผู้คนรายได้น้อย แต่รายจ่ายสูง ภาระหนี้ก็สูง ธุรกิจขณะนี้ก็ต้องดิ้นรน คนตัวเล็กๆอยากได้สายป่านมาต่อท่อ แบงก์ก็ไม่ค่อยอยากจะให้เพราะกลัวจะเป็นหนี้สูญ ที่แบงก์อยากจะให้ ก็คือรายใหญ่ เขาก็ไม่อยากจะได้ เพราะว่าไม่รู้จะไปลงทุนอะไร ยุคสมัยมันไม่ใช่ยุคที่จะมานั่งขยายตัวทางธุรกิจ ความเสี่ยงเต็มไปหมด ในภาวะเช่นนี้เนี่ย ในขณะที่ราคาสินค้าต้นทุนก็ แพงขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนก็ลำบาก รัฐบาลอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ไม่รู้จะเอางบประมาณจากที่ไหน เพราะเงินก็ไม่ค่อยจะมี จะตัดเงินเทลงไป ก็เหมือนเทน้ำที่มีปริมาณน้อยนิดเนี่ย ลงไปใน หลุมทราย แป๊บเดียวก็หมดไป เทออกไป ภาระหนี้ก็ยิ่งสูงขึ้น ชนเพดาน ในไม่ช้า จะหวังพึ่งพาการส่งออก อนิจจาประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย ถอยหลังก็ไม่ได้ เดินหน้าก็ไม่ได้ สิ่งที่เรามีอุตสาหกรรมที่เราผลิต ล้าสมัย แข่งไม่ได้ จะไปข้างหน้า เราเห็นปัญหามานานแล้ว10 กว่าปีแล้ว เรารู้ว่าการศึกษา นวัตกรรม STEM เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าท่านต้องการก้าวไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตข้างหน้า แต่เราก็ไม่ขยับอะไรเท่าที่ควร การผลิตบุคลากรทางด้านวิศวกร ทางด้านนักวิจัยก็น้อยนิด มหาวิทยาลัยก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้ทันกับความต้องการ ผลคืออะไร ผลคือเราฝันกลางวันว่า ยักษ์ใหญ่จะมาหาเรา NVIDIA ก็มา มาแล้วก็ไปอยู่เวียดนาม เพราะอะไร ก็เพราะว่าสิ่งที่เราให้ กับเวียดนามเนี่ยมันพอๆกัน แต่วิศวกรของเขานั้น ท่วมท้น จะเป็นแสนคน ในขณะที่เราไม่มี และอุตสาหกรรมที่ต้องอาศัยกำลังคนที่มีคุณภาพ มันจะมาได้อย่างไร เราเริ่มต้นก่อนเขาเนี่ยเกือบ10 ปี แต่เราไปแล้วเหมือนเต่าเดี๋ยวก็สะดุดตัวเองเดี๋ยวก็สะดุดตัวเองร่ำไป ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ตรงนี้เนี่ยยิ่งมองไปข้างหน้า ก็ยิ่งน่าเป็นห่วง เพราะว่าการส่งออก เราคงจะพึ่งลำบาก แล้วยิ่งนายทรัมป์มา เราก็รู้ว่าโลกการค้าก็จะหดตัว ก็ต้องกระทบแน่นอน ฉะนั้นดูแล้วเนี่ย ลู่ทางที่ว่าปีหน้าจะดีขึ้นไหม ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดี๋ยวนี้ อีก3 ปี 5 ปีอย่าฝันกลางวัน ใครมาบอกว่ามันจะดีขึ้นคุณไม่ต้องเชื่อเลย คุณต้องเตรียมตัวของคุณให้พร้อมเลยว่า ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คุณจะอยู่รอดได้อย่างไร และถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการปฏิรูปมีการปรับโครงสร้างอย่างจริงจัง มันก็ไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ได้ มันใช้เวลาอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า 5-10 ปีแน่นอน ฉะนั้น ลักษณะเช่นนี้แล้วถ้าเรามองอย่างเป็นธรรม ไม่ต้องโทษใคร ต้องโทษตัวเราเองที่ช้า และมองไม่เห็นอนาคต ไม่รู้จักจริงจังกับมัน การเมืองก็มั่วไปอยู่นั่นแหละ สนใจแต่เรื่องเฉพาะหน้า สนใจแต่การเลือกตั้งครั้งต่อไป กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยง่ายที่สุด แต่ที่จะลงปักรากฐานสร้าง education สร้างนวัตกรรม มันยาก อธิบายให้ชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ ก็ถูกปล่อยปละละเลย อย่างนี้นี่แหละ แล้วยิ่งปีหน้า เขาบอกว่า Black Swan กับ Grey Rhino จะมา Black Swan คืออะไร คือ หงส์ดำ หงส์ดำสมัยก่อนเชื่อกันว่าไม่มีในโลก แต่แล้วมันก็มีโผล่มาที่ออสเตรเลีย หมายความว่าอะไรที่ไม่คิดว่ามันจะเกิด มันจะเกิด โควิดเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาแล้ว ปีหน้าอาจจะมีให้เห็น วันนี้ Supplier Auto Industry SME ที่เป็น Supply Chain ทั้งหลาย ที่เป็นจุดแข็งของเรา กำลังจะลาจากล่มสลายไปในเวลาไม่ช้าถ้าไม่มีการพัฒนาและช่วยเหลือเพราะรถไฟฟ้ามา ไม่ต้องการ Supply Chain ดีเซล ธุรกิจทั้งหลาย ปีหน้าคุณเจอแน่ 1. เศรษฐกิจต่ำเตี้ย 2. Disruption Technology เปลี่ยนแปลงแน่นอน รูปแบบการค้าการขาย บริษัทอย่าว่าแต่ตัวเล็กเลย ตัวใหญ่ถ้าไม่ปรับให้ทันการ คุณก็ตกโลกแน่นอน แล้วบริษัทตัวเล็กๆเหล่านี้จะมีปัญญาอะไรกับการทำแพลตฟอร์มขายทางด้านออนไลน์ จะมีปัญญาอะไรกับการ Delivery ส่งของ คุณก็เลยต้องไปพึ่งนู่นน่ะ Shopee Lazada อันนี้เป็นสิ่งที่เจอแน่นอน ระบบการผลิตที่เป็นดิจิทัล เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะเข้าไปสู่เทคโนโลยีอย่างนี้ แล้วเขาจะทำอย่างไร สิ่งที่เป็นปัญหาหนักเมื่อกี้เกรียงไกรบอกมาแล้วว่า ยิ่งพัฒนาเอ๊ะทำไมคนยิ่งจน มันจะไม่จนได้อย่างไร ในเมื่อการลงทุนที่เข้ามาเนี่ย ในการลงทุนที่ re-export ใช้วัตถุดิบเมืองไทยน้อย ไอ้ที่ได้เต็มๆเนี่ยไม่เกิด ฉะนั้นความร่ำรวยมันก็กระจุกตัว คนส่วนใหญ่เกษตรกรจะเอาเงินที่ไหน อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นความจริงแต่เรา ตั้งใจจะมองข้าม ฉะนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ อนาคต เหนื่อยแน่ แต่ที่เหนื่อยที่สุดก็คือคนตัวเล็กๆผมถามท่านว่า พวกเขาจะอยู่กันอย่างไร ผมนั่งนึกในใจว่าสัมมาชีพเต็มพื้นที่เนี่ย เราจะมีช่องว่างแห่งโอกาส ที่จะให้เขาทำสัมมาชีพหรือไม่ ไอ้ตรงนี้เมื่อกี้ผมก็ซิบบอกท่านเกรียงไกรไปแล้ว บอกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถนะท่าน ภาคเอกชนกันเองนี่แหละต้องช่วยกันเอง ประเทศไทยเนี่ยเดินได้เพราะภาคเอกชนที่เข้มแข็ง ในอดีตต่อให้การเมืองเราเละแค่ไหน ข้าราชการของไทยเนี่ยแข็งแรง วันนี้ดูเหมือนว่ามันอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไปแทบทุกคนทุกแห่ง อันนี้เป็นเรื่องที่กำลังเกิด แล้วมันจะยิ่งย่ำแย่ ถ้าหลักแห่งคุณธรรมหลักแห่งความถูกต้อง มันไม่มีให้ยึดอีกแล้วเนี่ยนะ ทุกคนจะเริ่มคิดเอาตัวรอด สิ่งเหล่านี้ต้องอย่าให้มันเกิด ฉะนั้นผมที่ได้เรียนว่า ท่านเกรียงไกรเนี่ยมาได้ ถูกเวลา ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมไทยเนี่ยท่านต้องคิดอ่านว่า ท่านจะช่วยธุรกิจเหล่านี้ได้อย่างไร คนตัวโตเนี่ยท่านไม่ได้มาคิดช่วยเขาหรอกเขาช่วยตัวเองได้ แต่คนตัวเล็กเนี่ยเขาไม่มีใครช่วย ใครจะช่วยพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัล ให้พวกเขาสามารถเกาะเกี่ยวขายบนออนไลน์ได้ ใครจะช่วยสร้างระบบโลจิสติกให้สามารถใช้ร่วมกันในเรื่องของการจัดส่งสินค้า ใครจะช่วยให้พวกเขามีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยี ไอ้นี่เนี่ย สภาอุตสาหกรรมทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่แนวคิดของสภาอุตสาหกรรมต้องเปลี่ยนจากอดีตที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ mass production ไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรของประเทศไทย เมื่อสักครู่นี้ดีใจที่ท่านบอกว่า ท่านจะเน้นเกษตรแปรรูป เกษตรที่เป็นอาหาร อาหารแห่งอนาคต ผมจะเรียนท่านเลยว่า ถ้าท่านต้องการไปทางนั้นเนี่ย มันถูกต้องแล้ว แต่รากฐานของมันนั้นไม่ใช่ผู้ผลิตรายใหญ่ มันคือเศรษฐกิจชุมชน ทุกคนทุกแห่งเนี่ยเขาทำได้ ในยุคสมัยข้างหน้า ยุคที่การค้าสามารถผ่านอินเทอร์เน็ตและออนไลน์ได้ มันไม่จำเป็นต้องผลิตขนาดใหญ่ ยิ่งละเมียด ยิ่ง customize tailor-made ยิ่ง unique เอกลักษณ์ของแต่ละชุมชน ยิ่งจะขยายไปทั่วโลกได้ หมดสมัย mass production แล้ว ฉะนั้นอุตสาหกรรมของเมืองไทยนั้น พ้นสมัยอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แต่มันจะวกกลับไปสู่อุตสาหกรรมชุมชน เพื่อไปสร้างงานให้เขามีงานทำ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถึงได้บอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจมา ไม่เพียงแต่มาแสดงความยินดีให้ท่านเกรียงไกร แต่ฝากความหวังไว้ให้ท่านว่า ท่านช่วย เป็นหลักในฐานะสถาบันหลักทางเศรษฐกิจ ที่จะช่วยพวกเขาให้แข็งแรงได้ ผมจะเรียนท่านอย่างหนึ่งนะ เมื่อหลายปีก่อน ผมเคยหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาเลคเชอร์ หนังสือเล่มนั้นเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Why Nation Fail ทำไมชาติบ้านเมืองถึงได้ล่มจมล่มสลาย วันนี้คนเขียนก็คืออลันโรบินสันเนี่ยได้รับ Nobel Prize ไปเรียบร้อยแล้ว เขาพบสิ่งหนึ่งเขียนไว้ชัดเจน บอกว่าทำไมประเทศบางประเทศถึงร่ำรวย บางประเทศถึงยากจน ข้อแตกต่างในการทำ research ของเขานั้น ก็คือคำว่าความแตกต่างของสถาบัน สถาบันที่เขาพูดถึงนั้น คือสถาบันทางเศรษฐกิจ สถาบันทางการเมือง สถาบันทางสังคม ในประเทศที่ยากจนนั้น มันเป็นระบบที่สถาบันเหล่านั้นอ่อนแอ ออกนโยบายใดๆก็เพื่อเซิร์ฟคนเฉพาะกลุ่ม ได้ประโยชน์เฉพาะหน้า ไม่มองระยะยาว ไม่มองการวางรากฐานให้กับคนทั้งประเทศ แต่ประเทศที่ร่ำรวยมั่งคั่ง สามารถก้าวพ้นจากความยากจนได้ ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีสถาบันเศรษฐกิจ สถาบันการเมือง ที่เขาเรียกว่า inclusive หมายความว่าออกนโยบายคิดค้นสิ่งต่างๆ เพื่อวางรากฐานการศึกษา การออม การลงทุน การสร้างนวัตกรรม การผลิตสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ไม่ใช่เพียงแค่กระตุ้นเศรษฐกิจไปวันๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นบทเรียนที่สำคัญมาก และผมอยากจะบอกว่าคนเขียนคนนี้เนี่ยเขาได้ Nobel Prize เพราะว่าทุกคนอ่านหนังสือเขาแล้วรู้ว่ามันเป็นจริงเช่นนั้น ถ้าไม่จริงบอกให้มาดูที่ประเทศไทยเลย วันนี้เพื่อนบ้านพร้อมจะแซงเรา NVIDIA มาแล้วไป เพราะเขามีคนพร้อม เวียดนามเมื่อก่อนอยู่ที่ไหน ฉะนั้นมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของคนไทยทุกคนที่ต้องพยายามแก้ไขสิ่งเหล่านี้ สภาอุตสาหกรรม สภาหอต้องแข็งแรงเป็นหลักยึด แล้วหาทางช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องของอรัฐบาลอย่างเดียว อันนี้นี่แหละคือทางที่จะอยู่รอด แล้วทำเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง ต่อให้ทรัมป์มาแล้วทรัมป์ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเศรษฐกิจชุมชนเราเนี่ยไปรอด แต่ที่จะไม่รอดก็คือประเภทที่ต้องไปแข่งขันข้างนอกแล้วแข่งไม่ได้เพราะเราเป็นอุตสาหกรรมแห่งอดีต ไอ้นี่เนี่ย ไม่มีทางแก้ไขและเยียวยา ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ตั้งใจมา เพื่อแสดงความยินดีกับท่านเกรียงไกรอย่างจริงใจนะครับ แล้วก็ฝากความหวังเล็กๆนี้เอาไว้ ให้ช่วยเหลือคนตัวเล็กขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ